อีกฟานเปิดไปที่เสาสองลูกนี้หักกลับเข้ามาแล้วธีรศิลป์ยิงโอ้โหเบาไปครับยิงไม่เต็มเท้าธีรศิลป์ไม่เต็มเท้าเปิดข้ามสวยครับปฐมพล ตบกลับมาทีเดียวเลยครับก็เลยทำให้บอลนั้นลดน้ำหนักครับ แต่ยังได้อยู่ครับ ครอสเข้าไปใหม่ครับ ขึ้นมงโอ้โหปัดทิ้งออกไปได้แต่ว่าผู้ตัดสิน อิกซานฟานดี้ผู้ตัดสินทำท่าให้ดูว่าผลักครับผลัก ต่างป้อมแล้วครับเอเนสโตลูกนี้โขกโอ้โหได้โขกเต็มๆแต่ว่า บอล ตูนเยสหนุนเข้าไปใหม่ก็ยังติดแต่ยังได้อีกครั้งครับลองซัดไกลลูกนี้โอ้โหได้ลุ้นครับ มาโคทิริโอมงดักลูกนี้โอ้โหกิติพงษ์ยังออกมาเซฟเอาไว้ได้จริงๆครับจังหวะนี้ นี่ครับทิริโอมงมาครับให้กับแมคคาเรนครับเจมี่แมคคาเรนจีดิโอโก้ดิโอโก้ตั้งป้อมแล้วยิงลูกนี้อู้ย ติดใส่ก้อย ดึงจังหวะรอเพื่อนไหลขึ้นมาลูกนี้ได้ยิงโอ้โหครับ ยิงข้ามออกไปแบบไม่ได้ลุ้นเลยครับ ผู้ตัดสินยังโหยังให้โอกาสอยู่มาเลยมายี่สิบวินาที